อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ของเฉลยแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนสสวทเล่มสองเล่มนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาสู่แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม แต่ว่าครูอาจจะตัดเป็นคลิปๆนะครับ เพราะว่าโจทย์ในเนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะอ่ะในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม เนี่ยนะครับ จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมวลของสารกับโมล เราก็เรียกค่านั้นว่ามวลต่อโมลนะครับ แปลเป็นไทยอีกหนึ่งทีก็คือเป็นการอธิบายว่าสารนั้นๆนะครับจำนวนหนึ่งโมล จะมีมวลอยู่เท่าไหร่ หรือมีมวลกี่กรัมนั่นเองนะครับ มวลในหนึ่งโมลก็คือค่ามวลต่อโมลนั่นเอง ทีนี้จะอธิบายที่มาของมวลต่อโมลให้เราเข้าใจก่อนนิดนึงนะครับอ่ะ มวลต่อโมลเนี่ยมาได้ยังไง จากพื้นฐานที่เราเรียนมาในแบบฝึกหัดแรกๆนะครับ เราจะรู้ว่าธาตุมาตรฐานที่เราใช้เปรียบเทียบก็คือคาร์บอนสิบสอง ดังนั้นถ้าครูเอาคาร์บอนสิบสองมาจำนวนหนึ่งอะตอมเนี่ย เราจะพบว่าคาร์บอนสิบสอง หนึ่งอะตอมมันก็จะมีมวลนะครับประมาณ สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม นะครับ นี่คือมวลของหนึ่งอะตอม แต่จากแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง ก็ทำให้เราทราบต่อว่าถ้าเราเอาคาร์บอนสิบสองมาหนึ่งโมลเนี่ย มันจะมีจำนวนอนุภาคหรือจำนวนอะตอมคิดเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม อะตอม คำถามอยู่ตรงนี้ครับว่าถ้า เราเอาคาร์บอนสิบสองมาหนึ่งโมล มันจะมีมวล กี่กรัม แบบนี้เราจะคิดยังไงนะครับ อย่างแรกครูก็คิดจากหนึ่งอะตอมครูดึงลงมาก่อน ทุกคนรู้แล้วว่าหนึ่งอะตอมมีมวลประมาณ สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม แต่เราคิดจากหนึ่งโมล หนึ่งโมลมันจะมีอยู่ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม อะตอม ดังนั้นมวลของ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม อะตอม ก็ต้องมีค่ามากกว่ามวลของหนึ่งอะตอม ถูกไหมครับ ดังนั้น จึงคูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม อะตอมเข้าไป ก็จะได้มวลในหนึ่งโมล ถ้าเราใช้เครื่องคิดเลขออกมาหรือไม่ต้องคิดก็ได้นะครับ ให้ลองไปตรวจสอบสองเทอมนี้ดู ถ้าเราเอาสองเทอมนี้มาคูณกัน ก็คือหน่วยมวลอะตอมกับเลขอะโวกาโด ค่าที่ได้มันจะออกมาเท่ากับหนึ่งพอดีนะครับ ใครมีเครื่องคิดเลขแล้วลองกดดู ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบออกมาประมาณ สิบสอง กรัมนั่นเอง นะครับ ทำให้เรารู้ว่าคาร์บอน สิบสอง หนึ่ง โมลมีมวล สิบสอง กรัม ซึ่งก็จะเป็นค่าที่ใกล้เคียงกับค่าที่มีอยู่ในตารางธาตุถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเป็นค่าที่อยู่ในตารางธาตุเนี่ยมันคือค่ามวลอะตอมเฉลี่ย ดังนั้นเวลาเราคิดมวลของหนึ่งโมลจริงๆแล้ว เราก็ต้องเอามวลอะตอมเฉลี่ยมาคิดนะครับ ครูยกตัวอย่างต่อเช่นออกซิเจน หนึ่ง โมล จะมีมวลกี่กรัม นะครับ ก็ดูค่ามวลอะตอมเฉลี่ยของออกซิเจนคือ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ดังนั้นออกซิเจน หนึ่ง โมลก็จะมีมวล สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุด หกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม นี่คือ หนึ่ง อะตอมถูกไหมฮะ แต่ หนึ่ง โมลมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม อะตอม ดังนั้น ก็จะได้ว่าออกซิเจน หนึ่ง โมลก็จะมีมวล สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ กรัม นะครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ กรัมใน หนึ่ง โมล หรือ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ กรัมใน หนึ่ง โมล ไอ้ค่านี่แหละเราเรียกว่ามวลต่อโมล เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปทุกคนน่าจะได้ข้อสรุปแล้วว่า สาร หนึ่ง โมลมีมวลกี่กรัม ดังนั้นก็คือให้ดูค่าในตารางธาตุนะครับ ประกอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงระหว่างมวลกับกรัม ขอโทษโมลกับกรัม ก็ให้นึกถึงค่าในตารางธาตุ นะครับ ก็วงเล็บไว้แบบนี้แล้วกัน แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้า ธาตุเหล่านี้มารวมตัวกันนะครับ เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ ถามว่าคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมลเนี่ย จะมีมวล กี่กรัมนะครับ อย่างแรกก่อนเลยเราก็ต้องหาว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีค่ามวลโมเลกุลเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งมวลโมเลกุลเนี่ยก็คิดจากผลรวมของมวลอะตอมเฉลี่ยนั่นเอง ดังนั้นเราก็ดูค่ามวลอะตอมของคาร์บอนและก็ออกซิเจนในตารางธาตุก่อนนะครับ ครูขอโน้ตไว้ตรงนี้นะ คาร์บอนเนี่ยของมันคือ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง บวกออกซิเจนมีจำนวน สอง ตัวถูกไหม ก็จะเป็น สอง คูณด้วย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ค่าที่ได้ก็จะออกมาเป็น สี่สิบสี่จุด ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะ สี่สิบสี่ จุดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นหมายความว่าคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมเลกุลก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นโมเลกุลแล้วนะ หนึ่ง โมเลกุลก็จะมีมวลเป็น สี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม แต่คาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมลก็จะมีจำนวนโมเลกุลเป็นเลขอะโวกาโด ดังนั้น ถ้าต้องการ หนึ่ง โมลครูก็เอา หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม คูณเข้าไปเช่นกัน คำตอบที่ได้ก็เลยออกมาเป็น สี่สิบ สี่จุดศูนย์หนึ่ง กรัม สี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง กรัมต่อหนึ่งโมล ตัวนี้ก็คือค่ามวลต่อโมลเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามวลต่อโมลเนี่ยจะคิดในรูปของอะตอมก็ได้ หรือจะคิดในรูปของโมเลกุลก็ได้ บางครั้งอาจจะคิดในรูปของไอออนก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราดูค่าค่าข้อมูลจากตารางธาตุเป็นองค์ประกอบนะอ่ะทีนี้เราลองดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่หนึ่งกัน โจทย์ให้หามวลโมเลกุลและมวลต่อโมลนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงว่าสองปริมาณนี้มีข้อแตกต่างยังไงก่อนอ่ะอย่างแรกก่อนครูจะหามวลโมเลกุล การหามวลโมเลกุลของสารประกอบนะครับ ก็ต้องหาจากผลรวมของจำนวนมวลอะตอม แต่เราเอามวลอะตอมที่ได้มาคูณด้วยจำนวนอะตอมของธาตุนะครับ ว่าธาตุตัวนั้นมีจำนวนอะตอมเท่าไหร่ แล้วคูณค่ามวลอะตอมเข้าไป มวลอะตอมในที่นี้ครูหมายถึงมวลอะตอมเฉลี่ย ก็คือค่าในตารางธาตุ เพราะฉะนั้นถ้าครูต้องการจะหามวลโมเลกุลของแอสไพริน ก็คิดจากคาร์บอนเก้าตัว ซึ่งคาร์บอนในตารางธาตุมีมวลอะตอม สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ไฮโดรเจน แปด ตัว มวลอะตอมของไฮโดรเจนเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บวกกับออกซิเจน สี่ ตัว ซึ่งมีมวลอะตอมเป็น สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ค่าที่ได้ตัวนี้ก็คือมวลโมเลกุลนะครับ อ่ะ ก็ใช้เวลาคิดเลขแป๊บหนึ่งซึ่งค่าที่ได้ก็จะออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ค่ามวลโมเลกุล สังเกตว่าเป็นมวลที่ไม่มีหน่วยนะครับ เพราะว่าคิดจากมวลอะตอมเฉลี่ย ซึ่งมวลอะตอมเฉลี่ยมีที่มาจากมวลอะตอมสัมพัทธ์ ดังนั้นมวลโมเลกุลจึงไม่ระบุหน่วยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าครูต้องการตอบในรูปของมวลต่อโมล ก็เหมือนกับที่ครูอธิบายมาด้านบนแล้วนะครับ การจะหามวลต่อโมลเราก็คิดมวลในหนึ่งอะตอมหรือมวลในหนึ่งโมเลกุลออกมาก่อน แล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นมวลในหนึ่งโมลแล้วก็เอา หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม คูณเข้าไปนะครับ แต่เราจะพบว่าค่ามวลโมเลกุลกับมวลต่อโมลมันมีค่าเท่ากัน อ่ะ เท่ากันยังไงเดี๋ยวแสดงวิธีคิดให้ดูสำหรับมวลต่อโมลของแอสไพรินก็จะเป็น หนึ่งร้อ แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ถูกไหมครับ คูณ หนึ่งจุดหกหก ก่อน คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็คือมวลหนึ่งโมเลกุลนะ ถ้าครูต้องการทำเป็นหนึ่งโมล ครูก็คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลังยี่สิบสาม เข้าไป ค่าที่เราคิดออกมามันจะออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด เท่ากัน แต่มันจะมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมล เพราะค่าที่เราพูดถึงนั่นคือมวลแล้วหารด้วยโมล หน่วยจึงเป็นกรัมต่อโมลนั่นเองนะครับ ได้ข้อสรุปนะครับก็คือมวลโมเลกุลกับมวลต่อโมล จะมีค่าเท่ากัน แค่มวลโมเลกุลไม่มีหน่วย แต่มวลต่อโมลมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมลนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ลองใช้วิธีนี้ทำโจทย์ข้อ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสาม ดูนะครับ ซึ่งครูก็มีเฉลยให้เราแล้วนะ อ่ะ ถัดมาดูข้อ หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับ สำหรับไฮโดรเจนซัลไฟด์มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ มวลโมเลกุลของธาตุเราก็จะหาจากจำนวนอะตอมแล้วก็คูณด้วยมวลอะตอมนะครับ ซึ่งไฮโดรเจนมีสองตัว จึงเป็นสองคูณหนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บวกกับของซัลเฟอร์ก็จะเป็น สามสิบสองจุดศูนย์หก ดังนั้นค่าที่ได้ก็จะออกมาเป็น สามสิบสี่จุดศูนย์แปด นี่คือค่ามวลโมเลกุล มวลโมเลกุลไม่มีหน่วย แต่ค่าเป็นมวลต่อโมล ก็จะตอบว่ามีค่าเป็น สามสิบสี่จุดศูนย์แปด กรัมต่อโมลนั่นเองนะครับ หวังว่าจากตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เราจะได้ข้อเปรียบเทียบระหว่างมวลโมเลกุลกับมวลต่อโมลออกมานะครับ ว่ามันมีข้อเหมือนหรือข้อต่างกันยังไงอ่ะ ถัดมาดูโจทย์ข้อที่สองกันนะครับ โจทย์บอกว่าฟอสฟอรัสหนึ่งโมเลกุล มีสูตรเป็น P ห้อยสี่นะครับ ถ้ามวลโมเลกุลของฟอสฟอรัสคิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดแปด มวลอะตอมของฟอสฟอรัสเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้จริงๆไม่ต้องคิด ก็เปิดดูตารางธาตุได้เลย เพราะค่าในตารางธาตุก็คือมวลอะตอมหรือมวลอะตอมเฉลี่ยอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าคิดคิดยังไง ก็เหมือนกับข้อหนึ่งที่เราเคยคิดมาครับ สูตรที่เขากำหนดมาให้คือ พี สี่ และจากสิ่งที่เรารู้คือถ้าต้องการหามวลโมเลกุลของสารนะครับ มันจะเอาจำนวนอะตอมของธาตุคูณด้วยมวลอะตอมของธาตุตัวนั้นๆ ซึ่งมวลอะตอมหาในตารางธาตุถูกไหมครับ แต่ข้อนี้ต้องทำเป็นไม่รู้ เพราะโจทย์เขาถามหา ดังนั้นครูแทนค่าไป มวลโมเลกุลก็เลยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุดแปดแปด นะครับ จำนวนอะตอมมีอยู่ สี่ ใช่ไหม ส่วนมวลอะตอมของฟอสฟอรัสครูติดไว้ก่อน นะครับ เพราะคำตอบที่ได้ก็คือย้าย สี่ ไปหารนั่นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดแปด นะครับ หาร สี่ ค่าที่ได้ก็จะออกมาเป็น สามสิบจุด เก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งก็จะต้องเป็นค่าที่สอดคล้องในตารางธาตุ ดูซิจริงไหม เห็นไหมครับ ฟอสฟอรัสก็เป็น สามสิบจุดเก้าเจ็ด จริงๆอะนะครับ อ่ะ นั่นคือข้อที่สอง ผ่านไป โจทย์ข้อที่สามครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอัญรูปใหม่ของคาร์บอนนะครับ ซึ่งมีมวลโมเลกุล คล้ายๆกับโจทย์ข้อด้านบนเลยนะฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบ และ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ ถามว่าอัญรูปทั้งสองของคาร์บอนเนี่ยมีสูตรโมเลกุลอย่างไร นะครับ สิ่งที่เรารู้คือคาร์บอนที่โจทย์พูดถึงเนี่ยเป็นโมเลกุล คำว่าโมเลกุลคือต้องมีมากกว่าหนึ่งอะตอม ดังนั้นหมายความว่ามันต้องห้อย x ครับ คือเป็น C เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อัญรูปของคาร์บอน แต่เรารู้ว่าเมื่อคุณคิดรวมแล้วมันมีมวลโมเลกุลเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ กับ แปดร้อยสี่สิบ เห็นไหม ดังนั้นครูใช้ สูตรจากข้อสอง และแทนค่าคำนวณได้เลยนะครับ อ่ะ ตัวที่หนึ่งก่อน เจ็ดร้อยยี่สิบ ถูกไหมฮะ จะเท่ากับ จำนวนอะตอมของคาร์บอนครูติดเอาไว้ แล้วคูณด้วยมวลอะตอมของคาร์บอนดูในตารางธาตุครับ สิบสองจุด ศูนย์หนึ่ง ครับ ดังนั้นค่าของ x ก็จะออกมาเป็น ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า แต่อย่าลืมว่า x คือจำนวนอะตอม เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นจำนวนเต็มนะฮะ มันก็คือประมาณ หกสิบ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งมวลโมเลกุล แปดร้อยสี่สิบ ครับ ก็จะหาจาก x คูณด้วย สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง เช่นกัน ค่าที่ได้ของ x ก็เลยเป็น ประมาณ เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ มันเท่ากับว่าคาร์บอนที่เขาพูดถึงเนี่ยที่มีอยู่สองอัญรูปคาร์บอนตัวที่หนึ่งก็คือจะมีทั้งหมด หกสิบ อะตอม ก็คือ C หกสิบ ส่วนอีกตัวหนึ่งมี เจ็ดสิบ อะตอม ก็คือ C เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าใครเคยได้ยินเขาจะเรียกโครงสร้างที่เป็นอัญรูปนี้ว่า buckyball นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆลูกบอลที่มีคาร์บอน หกสิบ ตัวแล้วก็ เจ็ดสิบ ตัวต่อกัน นะครับ นั่นคือโจทย์ข้อที่สาม ถัดมาโจทย์ข้อที่สี่ครับ สารประกอบ A หนึ่ง โมเลกุล มีมวลเท่านี้กรัม จงหามวลต่อมวลของสารประกอบนี้นะครับ ข้อสี่ทำง่ายๆเลยครับ เหมือนกับข้อตัวอย่างเลยนะ การหามวลต่อโมลก็คือพิจารณาว่าหนึ่งโมลมีมวลกี่กรัมถูกไหม ดังนั้นครูเขียนแบบหน้าเมื่อกี้ที่ครูเกริ่นนำเริ่มต้นเลย การที่ครูจะหา A หนึ่งโมลว่ามีมวลกี่กรัม ครูก็ต้องคิดจาก A หนึ่งโมเลกุลก่อน ซึ่งโจทย์ให้หนึ่งโมเลกุลมาแล้ว ถูกไหมก็คือ สองจุดห้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสอง กรัม แล้วครูก็เปลี่ยนจากหนึ่งโมเลกุลให้เป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล ดังนั้นครูคูณเลขอะโวกาโดเข้าไป ค่าที่ได้ก็คือมวลในหนึ่งโมลของสาร A เห็นไหมครับ ง่ายมาก เพราะโจทย์ให้หนึ่งโมเลกุลมาแล้ว ผมคิดเลขออกมาก่อน คำตอบข้อนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ กรัมนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ามวลต่อโมลก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัมต่อโมลนะครับ หรือนะครับ ข้อนี้จะแสดงให้ดูอีกหนึ่งวิธีนะครับ เราสามารถใช้ factor เปลี่ยนหน่วยที่เราเรียนมาในเรื่องที่แล้วแล้วนะครับ ในการคำนวณข้อนี้ก็ได้นะ เช่นโจทย์ต้องการให้เราหามวลต่อโมลถูกไหมครับ ครูก็ตั้งแบบนี้เลย มวลต่อโมล เรารู้อะไรบ้างในโจทย์เอามาใส่ให้มันสอดคล้องกัน คือข้างบนต้องใส่เป็นมวล ข้างล่างต้องใส่เป็นโมล แต่สิ่งที่เรารู้ในโจทย์เรารู้แค่มวลเห็นไหม ดังนั้น สองจุดห้าหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสอง กรัมเนี่ยครูใส่ไว้ข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างโมลครูไม่รู้แต่โจทย์ให้มาว่า A หนึ่งโมเลกุล ครูก็เอาหนึ่งโมเลกุลมาใส่ข้างล่างครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ครูได้คือกรัมต่อโมเลกุลถูกไหม แต่โจทย์ต้องการมวลต่อโมล ซึ่งหน่วยของมันคือเป็นกรัมต่อโมล กรัมข้างบนมาแล้ว แต่ข้างล่างโมเลกุลยังไม่เป็นโมลที ดังนั้นจากความรู้เรื่องที่แล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนหน่วยจากโมเลกุล เป็นโมลได้โดยตรงเลย ซึ่ง หนึ่ง โมลก็จะมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลนะครับ โมเลกุลกับโมเลกุลก็จะตัดกันได้ มันก็ได้เลขเหมือนกับที่เราคิดข้างบนพอดีเลยนะครับ คำตอบที่ได้ก็เลยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัม ต่อโมลนั่นเอง โอเคนะ นั่นคือตัวอย่างโจทย์ข้อที่สี่ นะครับ อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอแรกนะ โจทย์ให้หาจำนวนโมล ของสารต่อไปนี้นะครับ ให้หาโมล แต่สิ่งที่โจทย์ให้มาแล้วก็คืออลูมิเนียม สองจุดเจ็ด กรัม นะครับ ทุกข้อเลยถ้าเราสังเกตในโจทย์ โจทย์จะให้กรัมมาหมดเลย แล้วให้หาโมลถูกไหม ดังนั้นข้อที่ห้าเนี่ยคอนเซปต์ของโจทย์คือให้เราเปลี่ยนจากกรัมเป็นโมลนั่นเอง มันครูจะแสดงวิธีคิดให้ดูช้าๆ สักข้อสองข้อก่อนนะครับ ส่วนข้อ ห้าจุดสอง นี้เดี๋ยวให้เราลองทำเองดูนะ อ่ะ บรรทัดแรกก่อนครับ ก่อนที่ครูจะเปลี่ยนหน่วยครูก็มักจะเขียนความสัมพันธ์ ไว้เสมอ นะครับ ความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ในข้อ ห้าจุดหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับอลูมิเนียมก็คือหน่วยโมล กับกรัม เพราะสองปริมาณนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้และโจทย์หานะครับ หน้าโมลปกติเป็นเลขหนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้นอลูมิเนียมหนึ่งโมลมีมวลกี่กรัม มวลกี่กรัมก็คือค่ามวลต่อโมลตรงนี้ ซึ่งอย่างที่บอกเราหาจากตารางธาตุนะครับ เอ แอล ค่าของมันเนี่ยจะเป็น ยี่สิบหกจุดเก้าแปด ดังนั้นอลูมิเนียมหนึ่งโมลก็จะมีมวล ยี่สิบหก จุดเก้าแปด กรัม นี่คือความสัมพันธ์ นะ ความสัมพันธ์ใครจะเขียนก็ได้หรือเก็บไว้ในใจก็ได้นะครับ คราวนี้ครูมาแสดงวิธีคิด โจทย์ต้องการให้เราหาจำนวนโมล มันสิ่งที่โจทย์ถามครับ เอาตั้งก่อน จะมีค่าเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ สองจุด เจ็ดศูนย์ กรัมนะ แล้วเราก็ใช้ factor เปลี่ยนหน่วย ที่เขียนในความสัมพันธ์ข้างบนเอาลงมาตัด ดังนั้นเอา หนึ่ง โมลคูณข้างบน แล้วก็หาร ยี่สิบหกจุดเก้าแปด กรัม ข้างล่างนะครับ ลองใช้เครื่องคิดเลขดู แต่ถ้าดูด้วยตาก็น่าจะพอ ตอบได้นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นิดๆ นะครับ ตอบก็น่าจะตอบเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ โมลนั่นเอง นะครับ ก็ครูตอบตามเลขนัยยะสำคัญด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขอใช้เครื่องคิดเลขตรวจสอบด้วย เผื่อเรื่องของการปัดจุดปัดอะไร โอเคนะ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลนะครับ ข้อ ห้าจุดสอง คล้ายๆกับข้อ ห้าจุดหนึ่ง ลองทำดู อ่ะ คราวนี้มาดูข้อ ห้าจุดสาม กันครับ บรรทัดแรกความสัมพันธ์เหมือนเดิม แต่ครูขอละความสัมพันธ์ไว้ในใจนะ เอช ทู โอ หนึ่ง โมล มีมวลกี่กรัม ครับ ตรงนี้ก็ลองทดใส่กระดาษไว้ก่อนว่าค่ามวลต่อโมล ของ เอช ทู โอ เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ นะครับ ทดไว้ก่อนนะ ก็จะเป็น สอง คูณของไฮโดรเจน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ครับ พูดถึงโมลกับกรัมดูตารางธาตุเสมอนะ ไฮโดรเจน สอง ตัว ออกซิเจน ตัวหนึ่ง ออกซิเจน คือ สิบหกจุด ศูนย์ศูนย์ นะครับ ดังนั้นน้ำ หนึ่ง โมลก็จะมีมวล สิบแปด จุดศูนย์สอง กรัม เพราะฉะนั้นน้ำจะมีจำนวนโมลเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามจะเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้ ศูนย์จุดสามหก กรัมตั้ง และเอาความสัมพันธ์มาเขียน factor เปลี่ยนหน่วย เห็นไหม ดังนั้นครูเอา หนึ่ง โมลไว้ข้างบน ไอ้ตรง factor เปลี่ยนหน่วยเนี่ยไม่ยากนะครับ แค่เราใส่หน่วยให้มันตัดกันได้ และให้หน่วยที่ต้องการมันไปอยู่ข้างบน นะครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสามหก หาร สิบแปดจุดศูนย์สอง นั่นเอง ค่าที่ได้ก็จะเท่ากับ ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ โมลนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงมวลเนี่ยอย่าลืมนะครับ มวลเนี่ยเป็นปริมาณที่ได้จากการวัด เพราะฉะนั้นการตอบพยายามคำนึงถึงเลขนัยยะสำคัญที่เรียนมาในเทอมหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายของเราครับ ข้อที่ ห้าจุดสี่ เลดทูไนเตรต แปดสิบสองจุดเจ็ด กรัมครับ มีกี่โมล ถ้าเราทำให้เร็วขึ้นนะครับ เราไม่ต้องเขียนความสัมพันธ์แล้ว แต่แสดงวิธีคิดในบรรทัดที่สองได้เลย สิ่งที่โจทย์ถามเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้เหมือนเดิม แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า กรัม และคูณด้วย factor เปลี่ยนหน่วย ถ้าแบบนี้อาจจะต้องใส่หน่วยก่อน แล้วค่อยคิดเลขอีกทีหนึ่งนะครับ โจทย์ต้องการโมล ไม่ต้องการกรัม ครูก็เอากรัมไว้ล่างโมลไว้บนเห็นไหม เพื่อให้กรัมตัดกรัมได้ หน้าโมลเป็นเลขหนึ่งเสมอ ถ้าโมลเฉยๆ ดังนั้น หนึ่ง โมลมีกี่กรัมก็คือค่ามวลต่อโมล เพราะฉะนั้นครูก็ต้องดูค่าในตารางธาตุเหมือนเดิมนะครับ ลองไล่ดูตามสูตร พี บี หนึ่ง ตัว พี บี เป็น สองร้อยเจ็ดจุดสองศูนย์ อ่ะ บวกตรงนี้สังเกตให้ดีนะ เอ็น โอ สาม มันวงเล็บห้อยสองนะครับ ดังนั้นเท่ากับว่าสองเนี่ยคูณวงเล็บใหญ่ๆอยู่นะ N ก่อนคือ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นจำนวนเต็มนะครับ แต่สมัยใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนค่ามวลอะตอมให้ใช้สองตำแหน่งนะครับ ดังนั้นก็ต้องเปิดบ่อยๆให้จำได้นะครับ ออกซิเจนสามตัวก็คือสามคูณสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ โอเคครับ นี่ก็คือค่ามวลต่อโมลของเลดทูไนเตรต สองร้อยเจ็ดจุดสองศูนย์ บวกสอง คูณในวงเล็บ สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง บวกสาม วงเล็บ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ วงเล็บปิดนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ว่า หนึ่ง โมลเนี่ยจะมีมวล สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสอง กรัมครับ เพราะฉะนั้นถ้า แปดสิบสองจุดเจ็ดห้ากรัม มันจะมีกี่โมล ก็ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า หาร สามสามหนึ่งจุดสองสอง นะครับ คำตอบที่ได้ก็เลยตอบเป็น ศูนย์จุดสองสี่เก้าแปด โมลนั่นเองนะ นี่ก็คือแบบฝึกหัดข้อที่ ห้าจุดสี่ นะครับ ส่วนข้อถัดไปก็เดี๋ยวรอติดตามใน part ที่สองนะครับ สำหรับ part นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม